สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์ พีรพลนะครับ มาวันนี้ต้องบอกครับสังคมไทยของเรานั้นหายใจเข้าออกเป็นกีฬา และวันนี้ผมมีเรื่องมหัศจรรย์คุณผู้ชมครับเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในประเทศไทยที่กล่องอาหาร สามารถพูดได้ สามารถสอนกีฬาเราได้ มันเป็นไปได้ยังไง ก็ต้อง จัดไป วันนี้ใครๆก็อยากให้ลูกเป็นแชมเปี้ยน ซึ่งการเป็นแชมป์ต้องมี 3 สิ่งสำคัญครับ 1. สุขภาพดี 2. เทคนิคเป็นเทพด้านกีฬาต้องรู้ และ 3 ต้องมีแรงบันดาลใจ inspiration ล่าสุดไมโลสร้างปรากฏการณ์ 3 มิตินะครับ นวัตกรรมแพ็คพูดได้ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Blippar นะครับ ลงมือถือ และเอามือถือไปสแกนหน้ากล่องดูครับ ปรากฏการณ์ 3 มิติภาพของเอ็มอนาวินจูจีนนะครับนักบอลกองกลางวัย 28 ของบุรีรัมย์ขึ้นมาแล้วนะครับ มาแนะนำเทคนิคสร้างแรงบันดาลใจ นี่คุณผู้ชมทุกอย่างดูผ่านมือถือนะครับ เรียนรู้ชีวิตพัฒนากีฬาแบบคนรุ่นใหม่ นั่นคือเรื่องราวของแพ็คพูดได้ คราวนี้มาดูเรื่องเทคโนโลยีเกี่ยวกับฟุตบอลกันบ้างคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เป็นช่วงที่เขากำลังจะเปิดฤดูกาลใหม่ ก็ต้องมีเรื่องของเสื้อทีมครับ เสื้อทีมสำหรับฤดูกาลใหม่จะเป็นอย่างไรล่าสุดเทคโนโลยีมีส่วนทำให้เราอึ้งทึ่งและก็ฮือฮากับวงการฟุตบอลมากขึ้น นี่ครับแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาลล่าสุดเปิดตัวเสื้อใหม่ แค่แตะก็เปลี่ยน ซ้อมนี่มาซ้อมดูรถเชลซีมันต้องน้ำเงินเด้ เฮ้ยลืมอะไรป่ะลืมอะไรป่ะ โลโก้ทีมไงจัดไป เอาเลดนี่เปลี่ยนชุดซะ เจ๋งมาก นี่ล่าสุดซ้อมบอลจิกบอลเพื่อน โยนซะ โก <laughs> พรุ่งนี้ 16:50 น.กลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ